ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนวิ่งไกลเลยเอ้าอยู่แล้ว อยู่แล้วโอ้ยตัวใหญ่ ถ้าน้ำนิ่งนี่ตัวตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โห โอ้ใหญ่ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทะเลอีกแล้ว ในเวลาเก้าโมงหัวน้ำไม่ดีเลย มาตีเต็งเล้งครับ ที่แหลมเจริญเหมือนเดิม
ตีเลยไง หัวเพียบ
เอาเหรอเอาไปเลยไง
ตรงหัวอย่างเยอะ
อย่างเยอะนะครับ ไปเลยเราอะ
โดยเฉพาะสายเนี่ยสายเนี่ยตรงหัวโอ้โห ขึ้นกันจนผมกลัวแม่งจับสายผมเลย
อ๋อ
ตีไม่ไหวแล้วจัดการให้หน่อย
<laughs> เรามาไล่เล้งโดยเฉพาะ
หลอดวันนั้นน่ะ
เหรอ เออน่าเสียดายนะ
ตัดเลย
<laughs> น้าเขาบอกว่าทางนู้นครับ หน้าหัวไปหัว ไปที่หัวเลย เรือเล็กกำลังเข้าฝั่ง เรือเล็กกำลังเข้าฝั่ง เราถามเขาดีไหมเขาได้ตัวไหมเหมือนเราไหม <laughs> เฮ้ยได้ตัวมาเอา กูออกเรือไม่ได้ยังไง หามึงโง่ จับละไม่รู้ปลาอะไรจับ จริงโอ้ยหลุดเต็งแรงขาด ไม่ขาดหลุดโอ้โหสายเล้งขาดจับ ปล่อยชักน้อยไปหน่อย อืม อืม สิงเลย ตัวแรก ก็หลุดไปเสียแล้ว อืม อืม ไม่ไม่ไม่ อย่างเท่ เมื่อกี้หลุด จับแล้วจับแล้ว โอ้มาแล้วตัวแรก โหก็จะจับได้ นานเลย ใส่พอดีอยู่ มาแล้วครับตัวแรกมาแล้วโอ้โห ตัวเล็กกินอย่างลึก โอ้กินลึก อ่ะตัวแรกครับ นานเลย กินไม่ลึกเท่าไหร่ ตัวแรก รอแกนานเลยนะเนี่ย มีอะไร ไม่กินอะไรมา มันมีสาย พี อี อยู่ในปากมันด้วย มัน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  เอาจับอีกแล้วจับอีกแล้ว จับอีกแล้ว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  ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเพิ่งจับ ยิงไปนู่นแล้วปล่อยไปก่อน มันจับอย่างเงี้ยมันถ้ามันปล่อยแล้วมัน เอา โอ้เห็นไหมไม่อยู่จริงๆด้วย มันคาบไว้แล้วก็วิ่งเล่นเฉยๆมันไม่เอา มันไม่ยอมเกิน จับอีกแล้วจับอีกแล้ว อืมอยู่ตัวนี้อยู่ ตัวนี้อยู่ โอ้ เอ้ย สายใหญ่กว่าเมื่อกี้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้เออ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ <laughs> ตัวอีสอง ทำยากจังเลย อืม สองตัวละสองตัวละ มาตั้งนานโห กว่าจะเกาะได้ นึกว่าจะแห้วซะแล้ว จับอีกแล้วจับอีกแล้ว เอาละ เอาอีกสาม เอา พาไปติดไปเลยนี่ เออพันกันโอ้โหมาทั้งสองเลยทีเนี้ย เผื่อมีคนอยากถามนะครับ ว่าผมใช้ใช้สูตรตกเต็งเล้งนี่ยังไง ก็เนี่ยครับ ผมใช้สายหน้านี้นะครับ เป็น เอ็น สี่สิบปอนด์ แล้วก็สายหลักนี่เป็น เอ็น เอ่อแปดปอนด์จริงๆจะไปซื้อหกปอนด์นะครับ ใช้หกปอนด์ยิ่งดีครับหกปอนด์กับสี่ปอนด์ก็ได้สี่ปอนด์ตีไกล ก็เอาขึ้นมาได้แต่สายหน้าต้องใหญ่หน่อย สายหน้าก็ใช้สี่สิบปอนด์นะครับ แล้วก็ใส่ทุ่น เดี๋ยวทุ่นเราก็ค่อยมาขยับเอา จะเอาลึกเอาตื้นขนาดไหนก็ ค่อยมาขยับเอา <coughs> เนี่ยครับ เพราะถ้าเราไปใช้เอ็นเล็กเนี่ยมันก็ กินทีเดียวก็ขาดละนะเพราะว่าเต็งเล้งฟันคม ตามนั้นนะ <laughs> คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่คนที่ยังไม่รู้ก็ อันนี้เป็นสูตร ของผม ก็ไม่จะไปพูดว่าของผมก็ได้ไปจำเขามาเหมือนกัน จำลุงคนหนึ่งเขาบอก มานั้นมาตกปลาไม่ได้ตัวทีเห็นแต่ก็วัดเอาวัดเอา <laughs> วัดอยู่คนเดียวเลยเต็งๆเขาเดินไปดู ตอนแรกไม่ยอมไปถามเขาด้วยนะ กลัวเสียฟอร์ม <laughs> พอไปถามแล้ว เราไม่มีอุปกรณ์วันหลังเราค่อยมีอุปกรณ์มาแล้วก็เลยมาตกก็ได้เหมือนที่เขาทำเนี่ย <laughs> อ๋อเหยื่อหลุด มันจะเกี่ยวไปตะกี้นี่ โอ้ยร้อนร้อนร้อน อากาศเจียมจอเจียว จับละจับละ จับละจับละจับละปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนวิ่งไกลเลยเอ้าอยู่แล้ว อยู่แล้วโอ้ยตัวใหญ่ ถ้าน้ำนิ่งนี่ตัวตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โห โอ้ใหญ่ โอ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ด อะไรกัน มั่วไปหมดเลยทีนี้ จะหลุดแล้วตัวนี้กินหมิ่นมาก ตัวที่สี่ จับอีกจับอีกแล้วจับอีกแล้วจับอีกแล้วจับแล้วจับแล้ว เออปล่อยเฮ้ยยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย เออปล่อย อืม เอ้าไม่ปล่อยติดแล้ว <laughs> เอาหลุดโอ้ย อืม เอาเดี๋ยวติด โอ้โหวิ่งไล่ตัวใหญ่มาก มองเห็นเมื่อกี้โอ้เป็นเท่าแขนนู่น โอ้ จับแล้วจับแล้วปล่อยปล่อยปล่อยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เออปล่อยหลุด ยังยังเอาอยู่แล้ว อยู่แล้วเฮ้ยติดอะไร เฮ้ยติดอะไร โอ้ย ลอกพัน โอ้โห ดีไม่หลุดไป อุ้ยเอ้ย โอ้ยวิ่ง แรงจริง เอ้ย เอ้ยตัวนี้ใหญ่อยู่ ใหญ่ด้วยใหญ่มาก มาแล้ว ตัวที่ห้าครับ พี่น้อง เราไปเล่นปลาใหญ่กับเขาไม่ได้หรอกเราไม่ใช่เซียนเราก็เล่นปลาเอเล้งเนี่ยสนุกดี ได้ตัวด้วยไม่แห้ว <laughs> ประหยัดเหยื่อแล้วด้วยนะกุ้งนี่โอ้โหตัวหนึ่งได้ตั้งหลายไม้ เล่นเต็งเล้งเนี่ย เต็งเล้งเนี่ยนะครับ เมนูของมันก็จะมี ทำปลาตากแดดตากแห้งมาทอด ต้มตาแล้วก็แกงปลา แกงป่านะครับแล้วก็ ทอด อืม แกงป่านี่อย่างอร่อย มีคนบอกว่า มันเหม็นเออจริงๆไม่มีคนหรอกจริงๆมันก็เหม็นแหละ <laughs> มันเหม็นเขียวนะครับ แต่เวลาเราไปทำแล้วล้างน้ำเกลือให้สะอาดมันก็กลิ่นมันก็ไม่เหม็นแล้วนะ กลิ่นเหม็นก็หายไป หรือจะล้าง สารส้มก็ได้น้ำสารส้มอ่ะ กลิ่นเหม็นมันก็ไม่มีละ แล้วเนื้อมันอย่าง แน่น อร่อยด้วย วันนั้นผมเอาไปแกง ต้มยำโอ้ ก็อร่อยเหมือนกันนี่ อืม ตกเต็งเล้งก็ไม่แห้วไปอีกแบบ เวลาเราตีไปเนี่ยครับเวลาเราตีไป ตีไปปุ๊บเราก็ ค่อยๆหมุนมา ค่อยๆกอมาพยายามสังเกตเห็นให้ ให้เหยื่อมันลอยบนผิวน้ำอ่ะ ถ้าเหยื่อมันจมอ่ะมันก็จะไม่จับ ปลาเพราะว่าปลาเต็งเล้งเป็นปลากินผิวน้ำนะครับ ก็พยายาม นี่จับละจับละจับละ จับละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งมาหาเราด้วย เออนี่เห็นไหมอยู่แล้ว นี่มาตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยค่อยๆกอมาเพราะว่า มันเป็นปลากินผิวน้ำอ่ะถ้าปล่อยให้เหยื่อจมมันก็จะ ไม่เห็นนะครับ ว้า โอ้กินลึกเลยตัวเนี้ยสงสัยต้องตัดละมั้ง ถ้ามันกินลึกอย่างนี้นะครับต้องตัดอย่างเดียวเพราะว่าเราจะไปเอามือเอาอะไรไปแหย่มันเถอะ เดี๋ยวมันก็พลาดปึ๊กมือเราเอง มัดใหม่ดีกว่า ถ้ากินลึก ตัวนี้ผมปล่อยนานไง กินลงถึงท้องเลย ไปหกแล้วครับ โอ้โหต้องมาเสียเวลามัดเบ็ดใหม่ เอาเฮ้ย โดดออกจาก ถ้ามันเป็น เอ็น สี่ปอนด์กับหกปอนด์อ่ะมันจะตีได้ไกลมากหรือว่าเป็นสาย พี ก็ได้นะครับ พี เล็กหน่อย อันนี้ผมไปซื้อหกปอนด์แล้วมันไม่มีมันนะจะเอาหกปอนด์ แต่สี่ปอนด์มันไม่ควบคุมไง หกปอนด์มันควบคุมดี อันไม่มีในร้านเขาก็เลยได้แปดปอนด์มาแปดปอนด์ก็ใช้ได้ครับแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ตีไม่ไปละ ใหญ่กว่านี้จะตีไม่ออก มาดูผลประกอบการของเราวันนี้ได้หกตัวหมดกุ้งไปสามตัวนะครับ กุ้งมีอยู่หกตัวมา หมดกุ้งไปสามตัว แล้วก็ ขอบคุณแหลมเจริญหกตัวก็เอาได้อยู่ ไม่ไหวแล้วร้อน <laughs> น้ำไม่ได้เอามาลืมน้ำ <laughs> หิวน้ำที่ไหนไปกลับบ้าน นี่ครับเต็งเล้งที่เราตกมา แปรรูปเรียบร้อย ถ้ามาล้างแช่น้ำเกลือนะครับแล้วก็แช่ล้างน้ำเกลือออกนะกลิ่นเหม็นที่เขาบอกว่าเหม็นนี่หายสนิท ตอนนี้เหลือแต่กลิ่นหอมของกระเทียม <laughs> กับซอส แดดไปไหนแล้วอืม อืมเป็นไงน่ากินปะล่ะ ได้มาหกตัวได้สิบสองท่อนแล้วก็มีปลานิลอยู่ด้วยปลานิล เอ่อ บ่อบัวข้างทางสามตัว หนึ่ง มามาโอ้น่ากินตอนเย็นนี้ได้ทอดแน่นอน